2 3โอ้ยเพื่อนๆเอ้ย เทฟาบลงไปจะเหลือแต่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาทางนี้ มา ฟาบลงไป อยากได้เท่าไหร่บอกมา ให้กระเทฟาบลงไป
อันนี้เป็นไซส์กำลังกินครับพี่ อันนี้ยกตัวอย่างไซส์นะที่ว่าลูกค้าชอบซื้อกัน ตัวนี้ก็จะใหญ่มากขึ้นไปอีก หอยแครงโบ้ อันนี้เป็นหอยบ่อครับพี่หอยบ่อไทยแท้เลย ผมแนะนำเป็นหอยบ่อแครงนี่คืออร่อยที่สุดเลยพี่อันนี้ก็จะเป็นเชือกฟ้า
ส่วนมากที่เจอตามท้องตลาดทั่วไปก็จะเจอ2ไซส์นี่แหละ
ใช่ครับตั้งน้ำให้เดือดเลยครับผมแล้วก็เทลงไปได้เลยเดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยนะครับว่ามันสดยังไง
อีกสักดอกหนึ่งครับ
นี่นะคะ เลือดเยิ้มๆเลยค่ะ
บาท มาครับ มา สดสดเทลงให้ดูเลย พี่น้องเลย สดแค่นี้พอไหม แบบนี้ สะใจพอไหม ทีเดียว ลมเย็นสบาย ร่มรื่นมากเลยครับ นี่ครับพี่เขาจะมาสาธิตวิธีการอะไรนะ งมหอยแครงให้ดูนะครับว่าเขางมกันยังไง นี่ครับ แวบได้ยัง เขางมกันยังไงไม่เห็นเอาหน้าขึ้นมาเลย โอ้ตักขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้มาดูนะครับเพื่อนๆงมกันให้ดูแบบสดๆไปเลย แล้วทำไมอยู่นู่นทำไมมันเปื้อนขี้ตมเยอะจังเลยอ่ะ ฮะ1 2 3โอ้ยเพื่อนๆเอ้ย เนี่ย ข้างบ่อหอยแครงก็แข่งเรือกันด้วยครับ มา อีกสักดอกหนึ่งดูดิ สดๆจากในตมในโคลนเลย เสร็จปุ๊บแล้วก็เอามาร่อนให้อะไรนะ ให้โคลนมันออกไปใช่ไหม เทปั๊บลงไป โอ้หาง่ายเนาะ ไปขายโลนึงแพงแพงฮะ
เลี้ยงยากเลย
กว่าจะได้แต่ละตัวก็มันจะโตขนาดนี้ใช่ไหมมันไม่ได้มานั่งเก็บได้ทุกวันนะครับนานๆทีครับ สวัสดีครับ พี่หนุ่มจากช่องครัวลูกกรุงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่พระสมุทรเจดีย์นะครับจังหวัดสมุทรปราการ วันนี้ใครชอบทานหอยแครงห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับพี่แขกเนี่ยเป็นแพหอยนะครับ มีหอยแครง เยอะแยะมากมายเลยในร้านนะครับ เป็นทั้งรับซื้อด้วย แล้วก็มีบ่อ ของพี่แขกเองด้วยนะครับ ที่นี่ใหญ่โตมโหฬารมากมายเลย สังเกตจากเสียงหอยแครงนี่ชืบชาบชืบชาบเมื่อกี้ สดๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ พี่แขกค้าหอยนะครับ หอยแครงเยอะแยะมากมายที่มาลงที่นี่วันหนึ่งนี่ประมาณกี่ตันครับ
ก็ประมาณตันสองตัน
ครับผม มา ฟาดลงไป อยากได้เท่าไหร่บอกมา ให้กระเทฟาดลงไป สะใจกันไปเลย มา โอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้คัดไซส์ค่ะ
คัดไซส์เหรอ โอ้ที่มันไม่ได้ขนาดมันก็จะตกลงไป ไซส์ใหญ่หน่อยมันก็จะไปทางนู้น เทฟาดลงไปจะเหลือแต่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาทางนี้ ตัวเล็ก ตกลงไป นี่ครับ เยอะแยะมากมาย สะใจกันไปเลย จัดไปนะครับ วันนี้จะพามารู้จัก พี่แขกนะครับค้าหอยนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
แล้วก็มีลูกชายนะครับ
ในลูกชาย
ครับสวัสดีครับผม
ลูกชายพี่แขกเองใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับครับ
วันนี้มีอะไรจะแนะนำบ้างครับสำหรับที่นี่
ก็มีเป็นหอยแครงสดครับพี่หอยแครงสดเลยก็คนงมของเรานี่ก็จะงมตอนเช้าพี่คนงมจะลงน้ำทุกเช้าเลยไปงมมาจากบ่อครับ
ไป
นี่ครับพี่มาดูหอยแต่ละตัวที่ว่าอันนี้เป็นรอบบ่ายครับพี่รอบเช้านี่ส่งไปหน่อยแล้ว อันนี้เป็นไซส์กำลังกินครับพี่อันนี้ยกตัวอย่างไซส์นะที่ว่าลูกค้าชอบซื้อกัน ไปรับประทานชอบซื้อกันไปกินนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าสนใจจะซื้อปลีกอันนี้ผมแนะนำไซส์นี้เลยนะว่าทานและอร่อยนี่ก็จะอยู่ที่ว่า1โลก็อยู่ตกโลละ165บาทครับพี่ครับผมแล้วก็ขึ้นขยับขึ้นมาหน่อยนี่เป็นไซส์นี้ครับพี่ตัวนี้ก็จะใหญ่มากขึ้นไปอีกครับพี่อันนี้ก็เป็นไซส์ไม่เกิน85ตัวโลก็ถามได้ครับพี่ทักมาถามได้เลยก็
ครับ
อันนี้เป็นไซส์ใหญ่สุดครับพี่อันนี้เป็นไซส์ใหญ่สุด
นี่เอาตัวนี้แหละครับกลับบ้านเนี่ย
เอาตัวนี้เลยนะครับพี่นะ
อันนี้ เป็นอะไรหอยอะไรนะ
อันนี้เขาเรียกว่าหอยโบ้ครับพี่หอยโบ้
แคงโบ้
ใช่ครับหอยแครงโบ้อันนี้เป็นหอยบ่อครับพี่หอยบ่อไทยแท้เลย
เหรอ มา
ก็เรื่องรสชาตินี่ก็ผมแนะนำเป็นหอยบ่อแครงนี่คืออร่อยที่สุดเลยพี่ใช่หอยบ่อแถวบ้านเราอะนะ
เนื้อมันจะหวาน
ครับ
ใช่ครับพี่ใช่ใช่
รสชาติจะหวาน
อันนี้ก็คือ
เลือดเยอะ
ครับครับ
เรามีเลี้ยงเองบ้างที่อยู่ข้างหลังนี่ใช่ไหมตรงนี้นะครับ
เลี้ยงเองด้วยแล้วก็รับซื้อด้วย
รับซื้อจากภายนอกเข้ามาด้วยเพราะว่าเลี้ยงเองไม่พอขาย ต้องรับจากภายนอกเข้ามานะครับ
ส่งทั่วประเทศ
ส่งทั่วประเทศด้วยขั้นต่ำเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับผมส่งผมเนี่ยนะจะส่งขั้นต่ำอยู่10โลครับพี่อยู่10โลส่วนลูกค้าท่านใดที่ว่าจะซื้อต่ำกว่า10โล
อืม
5โล2โล1โลบ้างก็สามารถที่จะขับตาม location มาได้เลย
อืม
ใช่ครับพี่มาซื้อหน้าร้านได้เลยครับผมก็จะถ้าเกิดมาซื้อเนี่ยแนะนำมาซื้อก่อนบ่าย3
อืม
โมงครับผม
อืม
ใช่ครับแล้วก็ผมก็จะอยู่หน้าร้านทุกวัน
ครับ
ครับ
มาครับมาดูความแตกต่างของไซส์หอยกันนะครับ ไซส์ใหญ่สุดคือนี่เลย
ครับผมไซส์ใหญ่สุดนี่จะไม่เกิน50ตัวโลครับพี่
ก็คือไซส์นี้เลยนะ
ครับผมอันนี้คือใหญ่สุดทางร้านเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็
ลองมา
รองลงมาจะเป็นไซส์กลางครับพี่ไซส์กลางนี่ก็คือไซส์กำลังกินเลยครับผม
ครับ
ไม่เกิน80ตัวโลส่วนมากไซส์นี้ลูกค้าสั่งกันเยอะมากเลยครับพี่อันนี้แนะนำเลยนะ
ครับ ครับแล้วก็ โอ้ไซส์กลางนี่ใช่ไหมเบอร์สองเนี่ยนะ
แล้วก็ ใช่ครับพี่ไซส์กลางครับไซส์กลางแล้วก็
ครับ
drop ลงมาสุดก็คือไซส์เชือกฟ้าครับพี่อันนี้จะไม่เกิน90 ตัวโล
อันนี้เขาเรียกว่าเชือกฟ้าเหรอ
ใช่ครับพี่อันนี้ก็เขียว ขาวฟ้าตัวเล็กเนี่ยส่วนมากจะใช้แดง
อ๋อเป็นเบอร์สีใช่ไหม
ใช่ครับพี่อันนี้ก็ทาง ใช่ครับอันนี้ก็อยู่ที่ว่าทางร้านนะทางร้านไหนว่าจะกำหนดว่าเชือกไหนจะใช้ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กใช่ครับพี่อันนี้ก็จะเป็นเชือกฟ้า
อ๋อ อืม ครับ ส่วนมากที่เจอตามท้องตลาดทั่วไปก็จะเจอสองไซส์นี่แหละ
ใช่ครับพี่ส่วนมากจะสองไซส์นี้นะ
ถ้าตลาดไฮโซหน่อยก็จะเป็นไซส์ใหญ่นี่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ใช่ครับแต่ไซส์กินอร่อยนี่ผมก็แนะนำไซส์กลางครับพี่
อืม เบอร์สองนะ
ใช่ครับเบอร์สองนี่คือแนะนำเลย
อื ม ราคาก็ตามนั้นเลยที่แจ้งไว้แล้วนะครับ
ครับ ครับผม ก็แล้วแต่ตามสั่งลูกค้าเลยนะว่าลูกค้าสนใจที่จะสั่งมาเป็นไซส์อะไร
ครับ
ครับผมขั้นตอนแรกของการแยกไซส์หอยนะครับหลังจากที่ว่าคนงมหอยเสร็จมาแล้วก็จะเป็นวิธีการร่อนหอยนะครับแยกไซส์หอย
อืม ครับ
เทหอยลงไปเลย
อ่า
ครับผม
นี่ เห็นไหมตามที่แจ้งก็คือตัวใหญ่
หอยไซส์เล็กเนี่ยครับก็จะลอดตะแกรงไปอยู่ด้านล่างไซส์เล็กเนี่ยครับผมก็จะเป็นไซส์เชือกแดงอย่างที่ผมบอก
อืม
ส่วนข้างบนเนี่ยครับผมก็จะเป็นไซส์กลางและเพราะว่าตะแกรงที่ว่าเรางมมาเนี่ยก็จะมีหัวมีหางไซส์ก็จะต่างกัน
อืมมันเป็นช่องใช่ไหม
อันนี้ก็ไซส์กำลังกินเลยครับผมเดี๋ยวให้ดูวิธีการแยกหอย
อืม อีกทีหนึ่ง
ครับผม อันนี้คนร่อนก็จะนั่งเลยนั่งร่อนเลย
นี่ครับตะแกรงก็มีการคัดไซส์ก็คือใช้ช่องที่มีความถี่ต่างกันใช่ไหม
ใช่ครับพี่ที่มีความถี่ต่างกันเนี่ยก็คือว่ามันจะแยกเป็นใหญ่เล็กอย่างตะแกรงไซส์นี้ผมยกตัวอย่างนะครับเป็นเบอร์73อันนี้ก็จะเป็นถี่แบบใหญ่เลยก็จะใช้
อืม อืม อ่าคัดใหญ่อย่างเดียว
แยกไซส์ใหญ่ที่สุดของลงเราใช่ครับพี่แล้วก็มันก็จะขยับมาเป็นเล็กและ
อืมอืมสุดยอดเลย
นี่ครับผมเป็นตะแกรง6หุ่นครับผม
นะครับ อื
ก็จะอันนี้ก็จะแยกเป็นไซส์เล็กและสังเกตจากว่าความถี่จะถี่มากขึ้นเลยถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับเมื่อกี้ครับผม
ม อื ม อืมฮะเป็นวิธีการคัดไซส์โดยผ่านตะแกรงแบบนี้นะฮะไป
ครับ เดี๋ยวอันนี้
อันนี้ขั้นตอนต่อมาก็คืออะไรฮะ
ขั้นตอน ใส่ถุงส่งครับผมส่งไปยังลูกค้าใช่ใช่ครับผม
สั่งเท่าไหร่ ก็ตามนั้นเลยเทลงไปนะครับชั่งตาชั่งข้างล่าง ปึ๊บ
ก็จะเปิดขึ้นมา
ได้ฟังเสียงก็เร้าใจแบบนี้เลยนะครับ
ยกไปเลย
จบ เอาสักถุงไหมจ๊ะ
<laughs>
ครับใส่ถุงเรียงไว้แบบนี้เรียบร้อยนะครับตามไซส์ที่กำหนดมานะครับ
ใช่ครับผม
ที่ลูกค้าสั่งมา
อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าสั่งมาไซส์กำลังกิน
ครับ
ถุงนี้เนี่ยก็จะอยู่ถุงที่60โลครับผม
อืม
ก็
ใหญ่ๆนี่60 โลเลยเหรอ
ใช่ครับพี่60 โล
อ่าตัว
ใช่ครับผม
โอ้ยเทเหมือนก้อนหินเลยเนาะ พี่น้องเลย
ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าฟาร์มของผมเนี่ยหอยสดจริงไหม
ต้องลวกให้ดู
อ่าเดี๋ยวลวกให้ดูสดๆไปเลยโอเคครับเดี๋ยวชิมสดๆเลย
เดี๋ยวจะไม่เชื่อนะครับไป มาครับเข้ามาในครัว หลังร้านเลย
อ่าครับผม
มาครับมาพิสูจน์ที่ว่า
ลวกให้ดูสดๆไปเลย อย่างแรกนี่ก็ตั้งน้ำให้เดือดเลยครับผมแล้วก็เทลงไปได้เลยโอ้โห
ต้องนับไหม
ก็
หนึ่งสองสาม
สำหรับว่าติดเลือดนี่5วิครับผม 10วินี่กำลังกินเลย
อ่า อ่า
อันนี้ก็ครบแล้วแล้วก็ปิดแก๊สเลยครับ
เปิดปิดแก๊สแล้วก็ดุ้นเลย่ต้องน็อกน้ำแข็งไหม
ใช ใช่น็อกน้ำธรรมดาพอแล้วครับ
เปิดน้ำไว้แบบนี้ ปึ๊บไปเลย
น็อกน้ำธรรมดาก็ได้ครับพี่
น้ำธรรมดาประปา
ครับผมอันนี้นี่เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูแบบสดๆเลยว่ามันสดแค่ไหน
น้ำลายไหลเลยครับ
อันเนี้ยถ้าเกิดว่าสั่งกับทางผมอะนะผมมีรับประกันความสดให้ลูกค้าด้วยครับพี่
มา อืม
ก็คือว่าแกะของดูถ้าเกิดว่าของไม่สดนี่ผมรับเคลมทุกกรณีเลย ใช่ครับพี่ผมมีการรับประกันเลยว่าสด
แน่นอนครับ นี่ครับ
ครับผมอันนี้ก็ลวกเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
มาทานคู่กับน้ำจิ้มใช่ไหม
ใช่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผมใช่ครับทำเองสดๆเลยเดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยนะครับว่ามันสดยังไง
น้ำจิ้มนี่เราก็ทำเอง มา
พี่ตัดออกกันนะครับ
นี่ครับ มันต้องมีเลือดหน่อยนึงใช่ไหม
สดจริงแน่นอนครับพี่ไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็รสชาตินี่ก็โอ้โห ละมุนลิ้นแน่นอนครับผม
นี่ค่ะ
มาให้พี่
อันนี้อ่ะ
เดี๋ยว
ข้างๆเนี่ย
อันนี้นะคะ
ให้พี่ชิมเลย
มาเป็นคนชิมนะครับ ใส่น้ำจิ้มลงไปสักหน่อยนึงใช่ไหมต้องมีเลือดเนาะถึงจะอร่อย
นี่นะคะ
หิวข้าวเลยครับผม
เสียบ
สด
จังหวะนี้
บ่ครับ
มากค่ะ
อีกสักดอกหนึ่งครับ
นี่นะคะ
อืม
เลือดเยิ้มๆเลยค่ะ
บาท มาครับแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด แบบนี้
ค่ะ
มาครับ
น่ากินมาก
อีกสักคำหนึ่ง มันจะเป็นอะไร โอ้ย
หวานมากค่ะ
คนกินก็สวยๆเนาะนี่เป็นแฟนใครเนี่ย เนี่ยมากินกันริมน้ำแบบนี้เลยนะครับ
นี่ค่ะ
เนื้อเต็มบอกหอยเนื้อเต็ม
เลือดสดๆเลย
หอยเนื้อเต็มแน่นอนนะผมร้านผมนี่
ได้กิน ตัวเดียวเนี่ยไม่เพียงตัวเดียวไม่พอใช่ไหมต้องกินอีก ใครบอกให้กินตัวเดียวแล้วหยุด มันต้องมีตัวสองตัวสามนะครับอ่ะน้องมีอะไรฝากบ้างครับวันนี้
ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากสัมผัสความสดที่แท้จริงนะครับผม
ครับ
ก็แนะนำ ถ้าเกิดจะมานี่ทางร้านอยู่จังหวัดสมุทรปราการครับอำเภอพระสมุทรเจดีย์
อืม ครับ
ก็ ลูกค้าท่านใดที่ว่าสนใจนะคลิกใต้ล่างแล้วก็ดู location ได้เลยครับ
อีกสักคำหนึ่ง
ถึงหน้าบ้านแล้วใช่ไหมครับ
มา
พี่ลอง
เลิก กะจะมาซื้อหอยแครงเฉยๆก็กลายเป็นคลิปให้เพื่อนได้ดูนะครับ <laughs> รู้สึกดีนะครับได้รู้จักกับพี่แขกนะครับแล้วก็ครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ โอเคครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวลูกกรุงในการทำคลิป สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับเจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีครับ